สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมารีวิวเดินป่าญี่ปุ่น สอง วัน หนึ่ง คืนช่วงใบไม้เปลี่ยนสีกันนะครับ โดยเราจะไปพิชิตยอดเขา Tsubakuro หนึ่งในยอดเขาแห่งเทือกเขา Japan Alps ที่ได้รับฉายาว่าภูเขานกนางแอ่นนะครับ เนื่องจากว่ามีรูปทรงหินแกรนิตเนี่ยบนสันเขาที่ดูคล้ายปีกนกกำลังโบยบิน ระยะทางสำหรับการเดินประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ไต่ระดับความสูงราว หนึ่งพันสามร้อย เมตร ขาขึ้นผมใช้เวลาไปประมาณ เจ็ด ชั่วโมง ขาลงผมใช้เวลา ห้า ชั่วโมงครับสำหรับมือใหม่ก็พอจะเดินได้อยู่นะ แต่ต้องมีประสบการณ์บ้างเล็กน้อย เมื่อเราขึ้นไปถึงนะครับ เราสามารถพักได้ที่พัก เอนซันโซ Mountain Hut นะครับ จุดนี้จะมีทั้งนอนเป็นฮัทแล้วก็มีกางเต็นท์ด้วยนะครับ สำหรับการเดินทางนะครับ ผมเริ่มจากเมือง Matsumoto นั่งรถไฟมาลงที่สถานีโฮทากะนะครับ แล้วก็ต่อรถบัสที่สถานีโฮทากะไปยังจุดเริ่มเดินได้เลย ชื่อว่า Nakabusa Onsen Trailhead นะครับ ค่าเสียหายทั้งหมดที่ผมจ่ายไปนะครับ ค่ารถไฟค่าเดินทางประมาณ สี่พัน เยนหรือตกเป็นเงินไทย ห้าร้อย บาท ค่ากางเต็นท์ สองพัน เยนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะนอนฮัทเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนรวมอาหารนะครับ ส่วนอาหารผมเตรียมไปเองแวะซื้อแถวซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ รวมแล้วทั้งทริปเนี่ยผมจ่ายไปแค่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเอง ถ้าใครสนใจอยากดูฉบับเต็มนะครับ สามารถกดดูได้ด้านล่างเลยนะครับ ไปติดตามกันนะครับ